สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีประสานความร่วมมือกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนำเฮลิคอปเตอร์รับผู้ป่วยฉุกเฉินโรคหัวใจจากเกาะกูดจังหวัดตราดส่งรักษาต่อยังโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี เฮลิคอปเตอร์ที่ลงจอดที่สนามหน้ากองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะคะเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่เดินทางมาจากอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดค่ะเพื่อที่จะนำผู้ป่วยฉุกเฉินโรคหัวใจมารักษาต่อยังโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีเนื่องจากทางกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนั้นได้รับการประสานจากศูนย์นเรนทรสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีขอสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์เพื่อเคลื่อนย้ายชายอายุ 56 ปีซึ่งเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินที่ต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนเนื่องจากมีอาการจุกแน่นหน้าอกและหายใจไม่อิ่มทีมแพทย์ประเมินอาการและตรวจพบคลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติสงสัยโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันเฉียบพลันหากไม่ได้รับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยมารับการรักษาที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีซึ่งมีความพร้อมทางด้านบุคลากรและเครื่องมือโดยเร่งด่วนอาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต หลังจากได้รับการประสานทางทีมแพทย์พร้อมด้วยนักบินและเฮลิคอปเตอร์ได้บินตรงไปรับผู้ป่วยภายในระยะเวลา 1 ชั่วโมงและส่งตัวเข้ารับการรักษาที่ศูนย์โรคหัวใจทันทีนี่ถือเป็นความสำเร็จของภารกิจระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินทางอากาศหรือ Sky Doctor อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยนายจักริดแสงจันทร์ลูกชายของผู้ป่วยค่ะเปิดเผยว่าพ่อของตนเองเนี่ยได้ออกเรือประมงจากอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเพื่อไปหาหมึกตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมาตอนนั้นเริ่มมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกจนกระทั่งเมื่อช่วงเวลาประมาณ 9 โมงเช้าที่ผ่านมามีอาการเจ็บหน้าอกจึงขอให้เรือประมงใกล้เคียงนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลเกาะกูด แพทย์ทำการตรวจพบคลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติต้องได้รับการขยายหลอดเลือดหัวใจผ่านสายสวนอย่างเร่งด่วนและแพทย์ได้ให้ยาละลายลิ่มเลือดก่อนประสานมาโรงพยาบาลพระปกเกล้าเพื่อขอย้ายตัวด่วน ซึ่งตนเองก็รู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจอยากจะขอบคุณทีมแพทย์และผู้ที่มีส่วนร่วมในการรับตัวพ่อมารักษาในครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ
เช้าประมาณ9 โมงครับ วิทยุแจ้งเรือข้างเคียงครับให้เรือข้างเคียงเข้าช่วยเหลือเบื้องต้น นำส่งโรงพยาบาลเกาะกูดครับทางแม่ผมก็แจ้งมาว่าพ่ออาการเริ่มดีขึ้น แล้วก็ช่วงประมาณบ่ายโมงแม่โทรมาบอกอีกทีว่า ทางสวช.ประสานทางฮอ ของกองกำลัง ป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดครับรู้สึก ซาบซึ้งน้ำใจแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่เข้าช่วยเหลือครับ รวดเร็วครับมาทางรถก็ประมาณ2 ชั่วโมงถึง3 ชั่วโมงครับ เพราะว่านั่งเรือมาจากเกาะกูดก็มาชั่วโมงนึงครับ ใช้สปีดโบ๊ทอยากขอบคุณทางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน แล้วก็ทางสอนชนที่แนะนำ การประสาน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือกองบัญชาการกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดครับที่ส่งฮอสนับสนุนในการขนย้ายครั้งนี้ครับ